สวัสดีครับ ยอดหญ้าพอเพียงนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมระบบน้ำนะครับ submerse นะครับนี่นะครับ submerse โซลาร์เซลล์นะครับของเลเบนโตนะครับนี่นะครับ ก็ตัวนี้ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หรือ สอง แรงนะครับนี่นะครับ น้ำก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ช่วง test แดดอ่อนๆนะครับนี่นะครับ อันนี้หย่อนลึก แปดสิบ เมตรนะครับ นี่นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะออกแรงน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ส่วนสายไฟนะครับ ก็ใส่ท่อร้อยสายให้นะครับ นี่นะครับ ร้อยท่อให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของยอดหญ้าพอเพียงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเก็บท่อให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล่อง control นะครับ ซึ่งจะเอาสวิตช์มาไว้หน้าตู้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ป้องกันครบนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใส่ท่อร้อยสายให้นะครับ แล้วก็มีปากกาวให้นะครับ อันนี้ปากกาวนะครับ ลึกหนึ่งเมตรนะครับนี่ครับ ก็อยู่ระหว่างเก็บงานนะครับ อยู่ระหว่าง test run นะครับ นี่ครับ ก็สำหรับแรงน้ำก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็แดดอ่อนๆก็พอทำงานได้นะครับ อันนี้ใช้ทั้งหมด ห้า แผงนะครับ แผงขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ห้า แผงโพลีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แดดนะครับก็ใครที่สนใจนะครับ หรือท่านใดจะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใช้กับระบบน้ำหยดนะครับ รดอ้อยนะครับ แล้วก็เติมลงสระนะครับ นี่นะครับ ส่วนภายในตู้นะครับ ก็จะมีชุดควบคุมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเซตกันฟ้านะครับ กล่องควบคุมมีเบรกเกอร์ ดี ซี เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็น สอง ระบบนะครับ ใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ นี่ครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่ารอบโวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็วัตต์นะครับ นี่ครับ เช็คการกินกระแสได้ สามารถปรับรอบได้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ป้องกันนะครับ เราก็จะมีสวิตช์หลังเตานะครับ สำหรับเลือกนะครับ ว่าจะใช้ไฟ เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับ ถ้าจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ปรับไปทางโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าจะใช้ ไฟบ้านก็ปรับไปทาง เอ ซี นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่เตรียมให้ลูกค้านะครับสำหรับเสียบไฟบ้านนะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยากลดตอนคืน อยากใช้งานตอนคืนก็สามารถเอาไฟบ้านมาเข้าได้เลย แล้วก็สับสวิตช์หลังเตานะครับ นี่ครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดปักกาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ปั๊มสองตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจุดจุดแยกไปปั๊มอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มตัวเก่าของลูกค้านะครับ นี่ครับ ก็การใช้งานจะใช้ไม่พร้อมกันนะครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนของอีกบ่อหนึ่งของลูกค้า ปั๊มน้อยครับ น้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวลองลองไปเทสดูนะครับ อันนี้ก็จะลองไปเทสดูปั๊มตัวเก่านะครับ ตัวที่ผมติดตั้งไปสองปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งแรงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ใช้สี่แผงนะครับ นี่ครับ แยกออกมาหนึ่งสติ๊กนะครับ สี่แผง อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่อเก่าลูกค้านะครับ ตัวนี้น้ำไม่เยอะครับ เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแรงน้ำกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีคลิปดีๆก็จะทำมาออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ S O L A R ครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ สอบถามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรงน้ำนะครับ ท่อขนาดสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ใช้สี่แผงนะครับ ปั๊มหนึ่งแรงนะครับ หย่อนอยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะได้น้ำแรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น้ำน้อยนะครับ ดูดสามชั่วโมง น้ำก็หมดบ่อแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนตัวแผงนะครับ ก็เป็นแผงขนาดนี้นะครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ โพลีนะครับ นี่นะครับ ใช้ทั้งหมดห้าแผงนะครับ นี่นะครับ ใช้จำนวนห้าแผง ส่วนอีกสติงนึงใช้กับตัวเก่าใช้สี่แผงนะครับ สี่แผงใช้กับหนึ่งแรงนะครับ ห้าแผงใช้กับสองแรงนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ตัวสองแรงสามารถอัพสเปคได้ถึงแปดแผงนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไป ทดสอบระบบปั๊มตัวใหม่นะครับ เราก็จะมาปิดปั๊มตัวเก่าก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา test ปั๊มตัวใหม่นะครับ โดยบิดปิดสวิตช์ที่ on นะครับ สวิตช์เราจะเอามาไว้ด้านหน้าให้ลูกค้าได้ใช้งานได้สะดวกนะครับ นี่นะครับ ปั๊ม submerse เป็นระบบ soft start นะครับ ปั๊มจะค่อยๆ run ขึ้นมานะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับตอน test ก็ มีเมฆฝนกำลังจะมานะครับ ตัวนี้อยู่ในช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ สามถึงสี่โมงเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เมฆก็คอยมาบังตลอดครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับ ได้น้ำเป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ